สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูอาหารจานเดียวจานด่วนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เมนูวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากวัตถุดิบน้อยแล้วที่สำคัญนะคะ ใช้เวลาในการทำค่อนข้างน้อยค่ะ เมนูของเราวันนี้ก็คือเส้นใหญ่ผัดกระเพราค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเส้นใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เนื้อสัตว์ หนึ่งร้อย กรัม วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ ไข่ไก่ หนึ่ง ฟอง พริกแห้ง เราไม่กำหนดอัตราส่วนนะคะ กระเทียม ยี่สิบ กรัม แล้ววันนี้เราจะขอเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกสดอีกประมาณ สิบ กรัมค่ะ ใบกระเพรา ยี่สิบ กรัม ส่วนเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยจะมีน้ำตาล ซอสหอย ซีอิ๊วดำ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเราก็ไม่ได้กำหนดอัตราส่วนเช่นกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบรสชาติไหนค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากโขลกพริกแห้งแล้วก็กระเทียมให้พอแตกนะคะเมื่อเราโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมนำไปผัดได้เลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดนึงนะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่พริก พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดจนทั้งสามอย่างนี้ส่งกลิ่นหอมฉุนนะคะเมื่อเราผัดจนเครื่องหอมดีแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูจะสุกนะคะเมื่อเนื้อหมูสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปผัดค่ะ อย่างที่บอกในทุกๆคลิปนะคะว่าไข่ไก่เนี่ยเราจะต้องตอกแยกใส่ถ้วยก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราตอกลงไปในกระทะเลย ถ้าเกิดว่าไข่เสียเนี่ยเราจะต้องทิ้งทั้งกระทะเลยนะคะ เมื่อเราผัดไข่จนสุกดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่เส้นใหญ่ลงไปผัดต่อค่ะ เส้นใหญ่เนี่ยเราต้องผัดจนกว่าเขาจะเริ่มสุกใสแล้วก็เหนียวนุ่มนะคะ จากนั้นเราถึงค่อยปรุงรสชาติค่ะเมื่อผัดจนเส้นสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำตาลค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะผัดจนเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อเครื่องปรุงรสละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาติค่ะ ถ้าได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราถึงค่อยใส่ใบกระเพราลงไปผัดค่ะ ผัดจนใบกะเพราสุกนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเส้นใหญ่ผัดกระเพราของเราในวันนี้ทำง่ายไม่ยุ่งยากใช้เวลาในการทำน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ